เชิญเชิญ
อ่ะไป ไปเดียวก่อน
ไบร์ทสวัสดีครับ
แอดมินรังนกขอใบเดียว
โอ้โหช้อนขนาดนี้ถ้าจะช้อน
นักดนตรีเขาเกือบมาครบแล้ว
พี่เอ๋ยังไม่เห็นหน้าพวกหนูใช่ไหม
ขอน้อย
ขอบคุณครับเขามีเขาคุยอยู่ข้างในเห็นมีคน
ใบเดียว
แต่นักดนตรีกลับมาครบแล้ว
รถล้มรวมแล้วยากเป็นเดือนแล้ว
ก็ไม่ยาก
คู่ปุ๊บเราต้องมา
ใบเดียว
ที่หลังเรามาถ่ายตรงนี้กันก็ได้นะ
ถอยไหมมันติดกล้องใช่มันติดกล้อง
พี่เก๋พี่เก๋ขยับ
ถอยนะคะถอยนะคะ
ให้มัน
อะไร ไป
นี่ก็ล้มไม่เจ็บแล้วดิ ขอแบลแบลนะหน้านิ่งๆไม่เอา
หน้าเขาด่าทำอะไรแล้วล่ะ
หน้าจาน
ต้องหลบหลบแดด ไม่อยากได้หน้านิ่ง
ขอบคุณ
นี่แบลแล้วเหรอ
แล้วแล้ว
คู่เมื่อกี้เรียกใบแล้วเหรอ
เบา
หน้าขาวอ่ะ
พี่ปอขึ้นนี่อ้วน
พี่ปอไปซื้อกล้วย
หน้าเมง
จับยากนี่จับไม่ได้นี่
ว่าเราทำไม
ไม่ถ่ายกันติดนี่โอ้ย
ให้ในถ่ายกัน
ไบร์ททำไมหน้าใสอย่างเงี้ย
เอาถือ
ก็หน้ามันใสยังไง
ไปหันไปหานู่นก่อนไป
ให้เราถืออ่ะ
หน้าอืดไบร์ทต้องเอียงหน้าหน่อย
เกรงเหนียงเนี่ย
มุมอันตรายนี่ไงนี่ไงคนที่อยู่ในบ้านก็ออกมา
เอาแล้ว
บ้านพี่เอ๋เมื่อกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ คนเยอะไง
ฝั่งตรงข้ามในรถกระบะ
โอ้ยแข่งไม่นานแล้ว
อะไร
คนที่ชื่อเอชื่ออะไรอ่ะ
กูให้เนทถือคนเนท
ให้เนสถือไงให้เนสถ่าย
เนทถ่ายสวย
ไม่ใช่
ทำไม
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ถ่าย
กลมหน้ากลมๆหน้ากลมพี่นึกไม่ออกเว้ยพี่ไปก็นั่นแหละพี่
ดูดีวีว่าวีเวอร์
คุยกับสายงาน
ไหนสวยบ้างนี่
กล้องนี้
กดได้เหรอ
เอาเลยกดเลยพี่จับ
หน้าใสกิ๊บเลยนะ
ไม่น้ำเอาให้เป๊ะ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 สองคนเอาให้เป๊ะ
มันมุมน่ากลัว
จะยื่นไป
พี่เก๋มันมุมน่ากลัว
อ่ะโอเคพี่ยอม
พี่เป็นเป็นพิษยื่น
แล้วต่อคิวใหม่มันใหญ่ไงมันใหญ่ซูมไม่ได้เอาเลยคนอื่น
ซูมได้แต่ว่ามันไม่ชัดไง
ไม่แอคคืออะไรวะ
เดี๋ยวขอกล้องหน้าพี่หน่อยนะคือพี่จะกดเอง
สวยมากเลย
พี่กดเองกล้องหน้า
ไม่งั้นใบไม่น่าใสนะ
ถ่ายบ้าง
วันหน้า
ไม่เคยได้คุย
เนทเอามือ
นี่จะคอนคู่แล้วไม่เห็นถ่ายรูปคู่ลงไอจีบ้าง
เอานี่ไงก็ทุกคนถ่ายกัน
ไม่มันไม่เหมือนกันกับเนทไบลง
เหมือนแหมไม่ต้องเลย
เมื่อวานครู
คู่ครูกองก็ได้ไปเยอะเลย
ครูกองสองรูปเอง
เออครูกองปล่อยมาแค่2เองเราเห็นตั้ง20
ถูก
อะไรนะ
มันใช้ไม่ได้
20รูป
ดูตอนไหน
กูก็มีคลิปด้วยนะมีคลิปด้วยนี่เห็นเลย
มีคลิป
มีคลิปด้วยกูก็ไม่รู้
โอ๊ยนั่นไงเขาบ้านนั้น
เราจะได้ทรง
บ้าน
ไปเช่าไหมหรอ
เช่าแต่เขายังไม่ได้ทำอะไร
ก็ถ่ายกล้องธรรมดาดิ
มันบิดของเขา
เอา
อ้าวแล้วไม่บอกเรา
ของเขา
จะได้สวยกว่านี้
นี่ไง
บอกแล้วมัน
นี่ไง
ลงไง
เดี๋ยวไปจะได้ลง
เนี่ยถ่ายเนี่ย
เสนอไปเลย
ไม่ก็กล้องใบ
แล้วทำไมถ่ายกล้องไว้ถ่ายไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใบถ่ายใบ
โอ้ยวอกไปปะ
แมง
ยังทำไม
นอนอยู่เห็นไหม
มาคายหูฟิวเลย
ทำไมไม่สวยเหมือนคนอื่นวะว่าง
5S 5S แล้วฟิล์มเราเป็นฟิล์มอันนั้นเว้ยฟิล์มอันนั้นน่ะฟิล์มอะไรนะฟิล์มด้านน่ะน่ะเมงดูเมงดู
เออนี่ทำไมสวยจัง
ไอโฟน4
ไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยนเป็นสีเปลี่ยนสีเหมือนเดิม
คู่ใช่ไหมคะ
หรือว่าแสงไม่น้อย
เมงถ่ายคู่ก่อนเข้าไปถ่าย
นี่ไงก็ถ่ายมาดิถ่ายดิ
ตั้งกล้องเลย
เหม่งไม่ดูกล้องเราหน่อย
ดูดิสวยจัง
แล้วแบบหน้าใสมากเลยอ่ะ iPhone 4
ขอได้ยัง
เลยอ่ะ
อันนี้ดูหน้าเลยซัมซุงอะไรเนี่ย
นี่ไงเปิดแสงลืมเปิดแสง
ทำไมยื่นนานแล้วเนี่ยยื่นนานแล้วขอเขามั่ง
ไงล่ะลืมเปิดแสง
พี่เนทพี่ไบร์ทขอหนูมั่งค่ะ
ขอหนูมั่งค่ะ
ไอ้กล้องหน้า
ใบหน้าใหญ่
ใบหน้าใหญ่อุ้ยใครพี่ยะสวัสดี
สวัสดีใบ
อยากถ่ายเขาถ่ายคู่นะคู่ไม่ได้
ถ่ายคู่แต่ไม่ได้ถ่ายเขาดูต้นไม้อยู่
หน้าใหญ่
เนี่ยมันจะบิดเห็นไหม
เอา
ไม่รอเลย
เห็นไหมเหม่งเขาไม่ได้ติดกล้องของเหม่งเลยนะ
ทีเดียวไม่รอเลย
ไม่ใช่เหม่งดูไหม
ใบ
พี่ว่าไว้ให้เนทถ่ายให้เลยดีกว่า
เนทไม่ได้ถ่ายคู่นะ
เออ
ให้ดูต้นไม้อยู่
มันบิดทีเดียวกากเลย
ใบหน้า
เหม่งถ่ายรูปก่อน
ก็ถ่ายไง
เหม่งก็จับโทรศัพท์หน่อยเอา
จับโทรศัพท์หน่อย
เหม่งก็เก็บโทรศัพท์ของเหม่งก่อน
ไม่เอา
ทวิตนานแล้วทวิตตั้งแต่นี้มายังไม่ลงจากรถ
เอาก็ได้
เขาถ่ายป่ะ
เห็นไหมบอกแล้วอย่ายอมกัน
โอ๊ยเสียงสวย
เร็ว
เหม่งเขารู้แล้ว
อะไร
เหม่งดูอัพ iOS แล้วสีสวยเว้ย
จะใหญ่ขนาดนี้
อัพ L เหม่งดูเหม่งดูของเขาอัพ iOS เหม่ง
รัวรัว
นี่ iOS มันแสงสวย
พี่ไม่ได้อัพ
ยังหกอยู่
ถ้ามาจะถ่ายกล้องไงกล้องมันมันยืนถ่ายทำไมเนี่ย
ถ่ายรวมกันดีกว่าไหม
กล้องเดียวเลย
แน็กตกแสง
มันตกกล้องพี่
อุ้ยชุดสีชมพูเต็มเต็ม
ไม่รอ
เดี๋ยวนะกำลังจะปีนขึ้นต้นไม้ไปถ่าย
ให้ยืมมา
ปีนให้พี่ดูเลย ได้นะ
กล้องเขาแล้วกับกล้องเหม่ง
เดี๋ยวนะถอดกระโปรงแป๊บนึงเดี๋ยวคน
อันนี้โปรแกรมธรรมดานะเนี่ย
เดี๋ยว
เหม่งก็ไปอัพ iOS 7
ไม่ได้อัพอยู่ป่ะ
เนสข้างล่างมันใหญ่เลยนะลูก
ใหญ่
มันต้องย้อน
เขาบอกว่ากล้องหน้าไปใหญ่อยู่ใกล้
เอาคู่หน่อยดิ
ปกมาเนี่ย
ดำแล้ว
กี่โมงแล้ววะ
อ่ะเดี๋ยวเข้าแล้ว
รักแร้เปียกแล้วอ่ะ
รักแร้
อ้าว
จุงเบยแล้ว
จุงเบย
โอ้โหใหญ่ไปไหน
พี่ป้อมมาแล้วพี่ป้อมมาใช่ไหมอยู่
พ่อป้อมมาตามป่าพ่อป้อมเพิ่งมา
เต็มเลย
ใบข้างหน้า
นะ
กูด้วยมันใหญ่ไปใช่ไหมถอด
พี่จะบุกแล้ว
สวยสวย
สวยสวย
สีสวยกว่าห้า
ดูดิไม่ใช่เลยอ่ะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เปลี่ยนจ้ะ
ไม่เปลี่ยนเป็นสี
ไม่แต่ 5S ก็เลิศ
พี่วัน5C ก็ดีนะสักอยากได้สักเครื่อง
เออเดี๋ยวได้ 5C มาก็รู้
ไม่รอ
ไม่รอ
นี่ไง
ถ่ายไปเป็นร้อย
โอ้ยมือบังพอดี
เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ส่ง
เอาขอคู่รูปนึงดิ ขอคู่รูปนึง
ไปช่วยมองกล้องนิดนึง
มีระวังมดกัดเด้อ
ไม่เจอไม่เจอเรียนเข้าไม่เจอ
มองกล้องพร้อมกันเลยดิสองคน
แม่พี่หันลูกขอรูปนึงเดี๋ยว
กล้องนี้ด้วยเด้อ
ฝากโจ้ให้หน่อยเด้อ
ปากจู
อะไรนะจู
ขอกล้องนี้ด้วย
รูปหนึ่งรูปหนึ่ง
ไป
ปากจู
ทำไมอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็มาหน้าสดใสดูหน้า
แน่นอน
พี่ปอนจะย้ำทำไม
ก็ดูหน้าเขาดีดูหน้าเนมาสดใส
ปวดดิ
เขาถ่ายภาพ
อะไรของหมอหมอตลกอ่ะ
คู่ให้เน็ตถ่าย
หมอบาคิดไปไหนนี่
แม่ง
ได้ไหม
สวยนะ
ยืนห่าง กล้องเราแคบใช่ไหม
พี่
พี่โจ้นี่
หมอตั้มตลกมากพี่โจ ขอให้น้องทำปากจูบ
ไปแล้วไปแล้วเหรอ
ขอตาโต
ขอตาโต
เออเนี่ยนะ
อีบาย
โอ้ยหัวหายเลย